ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆนะครับน้องๆสอนรับ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของชุดฟรีๆมาแจกให้ด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าวันนี้พี่จะมารายงานกิจกรรมล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากรู้นะครับเนาะว่ากิจกรรมล่วงหน้าจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะสายฟรีจะได้อะไรบ้างแล้วก็สายเติมจะได้อะไรบ้างนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าของฟรีจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า Free Fire ของเรานะครับน้องๆตอนนี้นะครับเนาะก็กำลังเป็นประเด็นดราม่านะครับเนาะที่แบบว่าจะโดนปิดหรือเปล่านะครับน้องๆก็คือ Free Fire ก็ได้ออกมาโต้กลับแล้วนะครับน้องๆว่าจะไม่มีการโดนปิดนั่นเองนะครับน้องๆก็คือยังจะเปิดต่อไปนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็รอติดตามกันต่อไปนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำคลิปเท่าไหร่อีกทีนึงแล้วกันนะครับน้องๆว่า Free Fire ของเรานะครับเนาะจะโดนปิดหรือเปล่านั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่าครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปรับของฟรีๆนะครับวันนี้พี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอลองอีก1ตัวนะครับก็สามารถรับกันได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรีไม่เคยเติมนะครับเนาะหรือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรอยากได้ตัวละครนะครับเนาะก็ขอกันมาได้เลยทุกสัปดาห์พี่มีแจกอยู่แล้วนะครับน้องๆก็คือ 1 สัปดาห์นะครับเนาะพี่จะแจกนะครับน้องๆก็เป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับเนาะพี่จะแจกอยู่แล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสายฟรีนั่นเองนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าใกล้จะมาถึงแล้วนะครับน้องๆก็ประมาณวันที่ 19 เดือนมกรานะครับเนาะก็เป็นเดือนนี้นะครับน้องๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับน้องๆก็คือจะเริ่มตั้งแต่นะครับเนาะวันที่ 22 เป็นต้นไปนะครับน้องๆก็คือวันที่ 22 เดือนมกรานะครับเนาะจนถึงวันที่ 29 นะครับน้องๆก็คืออันแรกเลยนะครับเนาะจะมาแจกทางด้านของตัวละครนะครับน้องๆที่แบบว่าจะมาแจกให้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของโทเค็นตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเราต้องได้เก็บนะครับน้องๆเพื่อแลกตัวละครฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของชุดฟรีๆนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆเพื่อให้เรานะครับเนาะรับฟรีๆนะครับน้องๆแต่หลักๆนะครับต้องมีโทเค็นก่อนนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืนนะครับน้องๆเราก็วันที่ 29 วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะทุกคนสามารถเลือกรับตัวละครได้ 1 ตัวนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวไหนนะครับเนาะจะเลือกได้นะครับน้องๆถ้าอยากได้นะครับเนาะจะมีถึง 29 ตัวนะครับให้เราเลือกเลยนะครับเนาะก็เป็นวันที่ 29 นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงนะครับน้องๆก็เป็นแพนด้านะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของกล่องปืนด้วยนะครับเนาะที่มาแจกให้ฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆก็เป็นชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับเนาะก็ถ้าใครหาโทเค็นได้เยอะนะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับเนาะกับชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับน้องๆก็คือพูดง่ายๆนะครับเนาะทุกคนต้องได้หาโทเค็นเพื่อได้แลกสุดนั่นเองนะครับน้องๆก็คือ ถ้าใครอยากได้ชุดนะครับน้องๆก็ต้องหาโทเค็นนะครับเนาะเพื่อมาแลกกับชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะกับชุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้แน่นอน 100% นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็คือจะมาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟเองครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะกับกิจกรรมวันที่ 22 เป็นต้นไปนะครับน้องๆกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นการรับตัวละครฟรีๆนะครับน้องๆเราก็กิจกรรมล่วงหน้านะครับน้องๆที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีจะมีอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือของฟรีที่จะมาแจกนะครับเนาะก็มีเยอะด้วยนะครับน้องๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็ทุกคนสามารถรับได้ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่ด้วยนะครับน้องๆกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของหน้าเข้าเกมของเรานะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆแล้วก็เมื่ออัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะเวลาเราเข้าเกมนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าชุดแต่ละชุดนะครับเนาะโคตรสวยเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็มี4ชุดนะครับเนาะให้เราด้วยนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืน skin คาตานะนะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะแล้วพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับน้องๆสำหรับชุดนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของชุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็มีเรืองแสงแบบนี้ด้วยนะครับน้องๆเราก็กางเกงนะครับเนาะก็เท่มากๆเลยนะครับน้องๆเราก็รองเท้านะครับเนาะก็เท่มากๆเลยนะครับน้องๆชุดตัวนี้นะครับก็แยกให้เราถึง5ชิ้นส่วนนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับน้องๆเราก็เท่มากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องๆก็คือเครื่องบินนะครับเนาะจะเปลี่ยน skin ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมใหญ่เลยนะครับน้องๆที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะขนาดเครื่องบินนะครับน้องๆยังเปลี่ยนนะครับเนาะแล้วก็ skin มอเตอร์ไซค์นะครับน้องๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ice wall ด้วยนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับน้องๆกับกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของการเปิดตัวของ Free Fire Max เนี่ยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Free Fire Max นะครับเนาะก็คือเสื้อถือได้เลยนะครับน้องๆว่าอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% แล้วนะครับเนาะมีตัวอย่างมาขนาดนี้แล้วนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็คือสำหรับสิ่งที่เราจะได้ฟรีๆนะครับเนาะก็คืออันแรกนะครับก็เป็นทางด้านของ skin รถบีฟูดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเราจะสามารถรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟนี่นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้แน่นอนนะครับน้องๆเราก็คาตานะตัวนี้นะครับเนาะก็คือจะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับน้องๆก็คือไม่ใช่ว่าจะเป็นสายฟรีนะครับน้องๆคาตานะตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆให้เราเติมนั่นเองนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องๆก็คือ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนทองเลยนะครับน้องๆเราก็ในเร็วๆนี้นะครับน้องๆกิจกรรมของเรานะครับเนาะหรือว่าเกม Free Fire ของเรานะครับน้องๆจะไป X กับเกม Assassin นะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือสิ่งของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คืออันแรกนะครับเนาะก็เป็นเอฟเฟกต์โดดร่มนะครับน้องๆแล้วก็อันที่2นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางนะครับน้องๆแล้วก็อันที่3นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดนะครับเนาะแล้วก็ มีมาเชเต้ด้วยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin นะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืนพกนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นปืน G18 นี่นะครับวงน้องเราก็จะมี P90 นะครับเนาะหมัดตัวใหม่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องเราก็มี skin ปืนตัวใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเราก็ในเร็วๆนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของกิจกรรมตลาดแห่งความมืดอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็คือวันที่ 22 นะครับเนาะกิจกรรมตลาดแห่งความมืดนะครับวงน้องจะได้อัปเดตเข้ามานะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือวันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะจะเป็นแบบนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าลดสูงสุดถึง 90% นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของแพงๆแต่ราคาถูกๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตลาดแห่งความมืดนะครับวงน้องก็คือตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูนะครับเนาะว่าวันที่มันอัปเดตเข้ามานะครับจะเป็นยังไงนะครับเนาะเราก็ของในนี้นะครับเนาะจะมีอะไรมาขายบ้างนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับวงน้องก็เราสามารถสุ่มหาเปอร์เซ็นต์ได้นะครับเนาะขั้นแรกนะครับวงน้องก็คือเราสามารถสุ่มหาเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับเนาะก็ลดสูงสุดถึง 90% นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเราสามารถซื้อได้นะครับเนาะก็คือ 3 ครั้งนะครับวงน้องก็มีครั้งแรกครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งที่3นะครับเนาะแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับวงน้องว่าการหมุนเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะก็คือมี 3 ครั้งเลยนะครับวงน้องก็ครั้งแรกนะครับเนาะพี่ได้ 72% แบบนี้นะครับวงน้องแล้วก็พี่ซื้อไปล็อกที่2นะครับวงน้องพี่ก็ได้หมุนอีกนะครับเนาะแล้วก็มันจะมาเพิ่มกับตัวนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องในนี้นะครับเนาะก็มีทางด้านของตัวละครเคนะครับเนาะมาขายให้ด้วยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของบัตรอีโวบัตรปืนนะครับเนาะบัตรเพชรนะครับวงน้องเราก็มีกระเป๋าด้วยนะครับวงน้องเราก็มีสูตรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแต่ถ้าเราใช้ครบ 139 เพชรนะครับวงน้องก็รับไปเลยในส่วนของ ice wall ตัวนี้นะครับเนาะก็เป็น ice wall S นั่นเองนะครับวงน้องก็คือเป็น ice wall ของฮายาโตะนั่นเองครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน 100% นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็สามารถสั่งซื้อไปได้แบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ขั้นที่ 2 จะมานะครับวงน้องเราก็เราสุ่มขั้นที่2นะครับเนาะหรือว่าขั้นที่2นะครับวงน้องเราสามารถสุ่มเปอร์เซ็นต์ได้เพิ่มอีกนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตลาดแห่งความมืดตัวใหม่นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือเราสามารถหมุนเพิ่มได้แบบนี้นะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็เป็น 77% แบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มแน่นอน 100% นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับวงน้องในเร็วๆนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับวงน้องก็คือวันที่ 22 นะครับเนาะตลาดแห่งความมืดอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% หรือว่า 1000% เลยก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นไงบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับวงน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่หรือว่าอยาก donate ให้พี่นะครับวงน้องก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะเพียงแต่วงน้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับวงน้องพี่ก็สุขใจแล้วนะครับน้องก็จะประมาณเลยกดไลค์กดแชร์นะครับวงน้องก็ไม่ยากจนเกินไปแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับวงน้องมีสิทธิ์ลุ้นของแล้วก็ได้ตัวละครฟรีๆได้เพชรฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย